สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ อยู่กับช่องของผมเองนะครับ รถมือสองคัดเกรด by เนสเพชรยนต์นะครับ ผมอยู่กับเจ้า Isuzu นะครับ สีส้มคันนี้นะครับ เป็นโฉมปี 2020 นั่นเองนะครับ ตัวรถเป็นปี 2019 นะครับ ราคาอยู่ที่ 689,000 บาทนะครับ เป็นสีส้มสะท้อนแสงนะครับ เป็นโมเดลปี 2020 นะครับ ก็นี่เลยนะครับ ด้านหน้าดูไฟนะครับ เป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์นะครับ มีไฟ Daytime Running Light ให้ ครึ่งดวงเลยนะครับ แล้วก็มี ไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็เป็นโปรเจคเตอร์ด้านล่างอีกนะครับ ชุดกันชนด้านหน้าเป็นสีส้มนะครับ ตัวกระจังหน้าเป็นโครเมียม มีโลโก้ Isuzu น่าจะซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ ว่ารถใหม่แค่ไหนนะครับ สภาพสมบูรณ์ 100% นะครับ ไฟหน้าด้านซ้ายขวาเหมือนกันนะครับ เป็นโปรเจคเตอร์แล้วก็มี Daytime Running Light นะครับ พร้อมไฟตัดหมอก2ดวงนะครับ เป็น โฉม ซึ่งในปัจจุบันเขาเรียกกันว่าเป็นหน้ายักษ์นะครับ ตัวแม็กอันนี้เป็นแม็กสีรมดำนะครับ เป็นแม็กแท้เดิมโรงงานนะครับ เป็นอลลอยมาพร้อมยาง Bridgestone นะครับ เป็นยางปี 2019 นะครับ มีบันไดข้างมาให้นะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ ตัดพลาสติกสีดำนะครับ โลโก้ Highlander เป็นแบบโฉมใหม่ นะครับ เป็น Highlander แบบโฉมใหม่ ตัวกระจกข้างปรับพับไฟฟ้า มีหลอดไฟ LED ฝังมานะครับ ก็คันนี้สวยมากๆนะครับ มีกันสาดจากประตูหน้าเริ่มที่เสา A นะครับ 2 แบ่งเป็น 2 อันนะครับ อันนี้อยู่ตรงครึ่งนี้อันหนึ่งแล้วก็อยู่บานประตูด้านหลังอีกนะครับ ตัวขอบ กระจกอันนี้เป็นสีดำนะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ อันนี้เป็น ยังเป็นระบบ กุญแจอยู่นะครับ ยังใช้กุญแจสตาร์ทอยู่ ตัวมือจับต่างๆหุ้มมาให้นะครับ กันรอยนะครับ ฝาเปิดถังน้ำมันแล้วก็หุ้มนะครับ เป็นโครเมียมมาให้นะครับ กันรอย ดูจากด้านหลังนะครับ ไฟท้ายอันนี้เป็นไฟท้ายเดิมนะครับ แต่ว่าเราเพิ่มขอบโครเมียมเข้าไปให้นะครับ ให้ดูสไตล์ สวยๆ ตัดกับสีส้มได้ดีมากๆนะครับ หรูมากนะครับ โลโก้ Isuzu D-Max อยู่ครบนะครับ ตัวสีเดิมนะครับ ดูสีกันใกล้ๆเลยว่า สีแท้ 100% นะครับ คันนี้มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะครับ ติดมาตรงฝาเปิดด้านท้ายนะครับ เป็นกล้องมองหลังแท้เดิมจากโรงงาน ตัวนี้เป็นเครื่อง DDI ตัว Z นะครับ เป็นรุ่น DDI Z นั่นเอง เป็นสีส้มเดิมโรงงานนะครับ กาบบันไดซ้ายขวาอยู่ครบนะครับ คันนี้เป็นรถมือเดียวไมล์น้อยมากๆนะฮะ ฝั่งประตูคนนั่งนะครับ ก็กระจกมีไฟเลี้ยวฝังมาให้นะครับ ราคาอยู่ที่ 780,000 บาทนะครับ เป็นรถปี 2019 นะครับ ไมล์เพียง 17,000 กิโลเท่านั้นนะครับ 789,000 บาท ไมล์เพียง 14,000 กิโลเท่านั้นนะครับ ตัวแผงประตูด้านคนขับนะครับ ต้องบอกว่าดีไซน์สุดๆจริงๆนะคันนี้สวยหรูมากๆ หุ้มด้วยหนังนะครับ มีคาดเป็นสีเทานะครับ คาดยาวมาถึงนี่เลยด้านล่าง ตัวมือจับคันนี้ก็เป็นสีเทานะครับ เป็นสีเทาเกรย์นั่นเองนะฮะ ดูได้นะครับ ดูตะเข็บใหม่ๆเลยนะครับ ตัวมือจับตรงนี้มีตัวปรับกระจกพับไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับ ปรับกระจกเรือนกระจกไฟฟ้านะครับ หมุนได้หมดซ้ายขวานะครับ ตัวคอนโซลเป็นคอนโซลเดิมโรงงานนะครับ เป็นคอนโซลเดิมโรงงานแท้นะครับ พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะครับ มีปุ่มควบคุมต่างๆมากมายเลยนะครับ คันนี้มีระบบ Traction Control มาให้ด้วยนะครับ มีระบบ Traction Control มาให้ เดี๋ยวให้มันโฟกัสนิดนึง มีระบบ Traction Control ตรงนี้เป็นที่ปรับแสงหน้าจอเรือนไมล์นะครับ ตรงด้านล่างเป็นที่เปิดฝากระโปรงและฝาถังน้ำมันนะครับ คันนี้เป็นระบบกุญแจอยู่นะครับ คันนี้มีแอร์แบ็กคู่หน้าให้นะครับ ตัวช่องแอร์ด้านหน้ามี 4 ช่องนะครับ ตัวฝาครอบขอบแอร์ตรงนี้เป็นสีเทานะครับ ดูช้าๆเลย ปุ่มสัมผัสต่างๆ ยังไม่ได้ผ่านการใช้งานนะครับ มีระบบ Cruise Control ด้วยนะครับ ล็อกความเร็ว สามารถตั้งค่าล็อกความเร็วไว้ตามที่กฎหมายกำหนดได้เลยนะครับ โลโก้ต่างๆนะครับ อยู่ครบ พวงมาลัยสภาพสมบูรณ์ 100% เป็นพวงมาลัยแบบว่าเย็บนะครับ เป็นหนังแท้เดินด้ายตะเข็บมาให้อย่างนี้นะครับ ปรับวิทยุเบาเสียงเพิ่มเสียงรับโทรศัพท์ได้หมดนะครับ ตัวหน้าจอวิทยุนี้เป็นหน้าจอเดิมโรงงานนะครับ เป็นทัชสกรีนนะครับ ตัวแอร์เป็นระบบ automatic นะครับ เป็นระบบ automatic ตัวส่วนด้านล่างตรงนี้ก็จะมีปุ่มมีที่เสียบ USB นะครับ USB แล้วก็ AUX นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น power outlet เปิดขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ตัวเกียร์เป็นระบบเกียร์ 6 สปีดนะครับ เป็นเกียร์ 6 สปีด ตัวคอนโซลตรงกลางตรงนี้ที่เท้าแขนตรงนี้ก็สามารถเปิดได้นะครับ หุ้มด้วยหนัง นะครับ สวยๆหรูๆเลยนะครับ หุ้มด้วยหนังหนังแท้นะครับ เป็นเบาะเดิมทุกอย่างเดิมโรงงาน 100% นะครับ เบาะดีไซน์สปอร์ตมากๆนะครับ ดูได้เลย สวยกว่าเบาะแต่งบางรุ่นนะครับ อันนี้ผมกล้าพูดเลยว่าสวยจริงๆนะครับ เป็นเบาะสปอร์ตสไตล์สปอร์ตนะครับ ดูนะครับ หัวหมอน ดูตะเข็บด้ายตรงหัวหมอนนะครับ ทั้งตัวเดินด้ายตะเข็บดีมากนะครับ แท้เดิมโรงงานนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ คันนี้เป็น Isuzu D-Max นะครับ ปี 2019 สีส้มนะครับ ราคาอยู่ที่ 789,000 บาทนะครับ เดี๋ยวให้ดูห้องโดยสารนะครับ ภายในห้องโดยสารนะครับ ก็กว้างขวางครับ เป็นรถ 4 ประตูที่นั่งได้สบายนะฮะ ช่วงล่างหนึบ จะลุยก็ได้ขึ้นเขาได้หมดนะครับ วิ่งใช้ชีวิตประจำวันได้นะครับ ตัวแผงประตูเหมือนด้านหน้าเลยนะครับ คาดด้วยสีเทาเกรย์นะครับ ก็มีตัวปรับกระจกไฟฟ้าตรงนี้นะฮะ ดีไซน์หรูมากๆนะครับ เป็นรถกระบะยุคใหม่นะครับ เป็นรถกระบะ โมเดลปี 2012 ที่ <coughs> โมเดลปี 2020 ที่ผม โดยส่วนตัวผม ขอชื่นชมเลยครับว่าเบาะนี่สวยจริงๆนะฮะ เบาะสวยภายในสวยหรูเหมือนรถสปอร์ต นะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วรถที่เป็น 4 ประตูนะครับ จะไม่มีช่องแอร์ด้านหลังมาให้นะ จะมีใน พวกรถ SUV หรือ PPV นะครับ แต่สำหรับโมเดลปีนี้มีช่องแอร์ด้านหลังมาให้นะครับ แอร์มีทั้งหมด 8 ช่องนะครับ ด้านบนด้านหน้า 4 นะครับ แล้วก็ตรงเท้าฝั่งละ 2 แล้วก็มีตรงห้องโดยสาร นะครับ ตรงช่องแอร์นี้ก็จะมี USB ให้ด้วยนะครับ มีช่อง USB สวยหรูมากๆ ภายในตรงกระบะคันนี้ก็เรามี เป็นแม็กไลเนอร์ ครับ เป็นแม็กไลเนอร์ของ Isuzu เลย ติดมาตอนออกศูนย์ป้ายแดงเลย สภาพนะครับ ดูตะเข็บดูการใช้งานนะครับ รถยังไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับ ไมล์เพียง100,000 เอ้ย ไมล์เพียง 14,000 เท่านั้นเองนะครับ ไมล์เพียง 14,000 กิโล เหมือนรถเพิ่งออกได้อาทิตย์เดียวนะครับ 14,000 กิโล กับรถ D-Max โมเดลปี 2020 นะครับ ผมให้ดูห้องเครื่องนะครับ คันนี้อยู่ราคาอยู่ที่ 780,000 บาทเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ อันนี้เป็นห้องเครื่องของ Isuzu D-Max สีส้มนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ 789,000 บาท ไมล์เพียง 14,000 กิโลแท้นะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่อง DDI นะครับ Blue Power นะครับ รักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ ดูครับ เดี๋ยวให้ดู ฝากระโปรงครับ น็อตฝากระโปรงนะครับ ไม่มีแกะ ไม่มีขยับ ไม่มีขยับ 100% รถไม่มีชนนะครับ ด้านหน้าซ้ายขวาสมบูรณ์ 100% สติกเกอร์ต่างๆนะครับ รอยตะเข็บต่างๆ เดิมโรงงานนะครับ ฝากระโปรงแท้ 100% นะครับ กับเจ้า Isuzu D-Max คันนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูหัวน็อตเลย เห็นกันชัดๆ ครับ รอยซีลเม็ดอาร์คตะเข็บต่างๆนะครับ ปั๊มเบรก ABS ทุกอย่าง มาร์กจุดต่างๆ ตามหัวน็อต ในห้องเครื่องอยู่ครบ 100% นะครับ ท่านใดที่สนใจมองหาอยู่ติดต่อเข้ามาเลยนะครับ ผมเนสเพชรยนต์ 062-640-7776 หรือจะทิ้งเบอร์ทิ้งไลน์ไว้ก็ได้นะครับ คันนี้แบตนะครับ เป็นของ FB นะครับ เป็นแบตแห้ง ไม่เป็นแบตน้ำนะครับ อายุการใช้งานยาวนะครับ ให้ดูห้องเครื่องกันชัดๆเลยว่ารถสภาพสมบูรณ์แค่ไหนนะครับ ดูนะครับ รอยมาร์ค ต่างๆนะครับ ตรงปั๊มน้ำนี่รอยมาร์คยังอยู่นะครับ ตรงท่อแอร์รอยมาร์คยังอยู่นะครับ อยู่ครบทุกอย่างเลย คานหน้าซ้ายขวา เดิม 100% นะครับ เพจตัวถังเอาไปเช็คศูนย์ได้เลยนะครับ รอยมาร์คยังอยู่ 100% เสนอขายอยู่ที่ 789,000 บาทเท่านั้นนะครับ ผ่อนเพียง 14,000 15,000 นะครับ เป็นรถ 4 ประตูที่น่าใช้สี สดๆเลย คันนี้เป็นเกียร์ Manual นะครับ เป็นเกียร์ Manual 6 สปีดนะครับ มาพร้อมขุมกำลังเครื่องยนต์ Blue Power นั่นเอง นะครับ หายากมากครับสีนี้ นี่ครับ สำหรับวันนี้ผมเนสเพชรยนต์ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ถ้ายังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมีรถคันไหนรีวิวแล้วผมจะอัปเดตทุกวันนะครับผม 062-640-7776 นะครับ ติดต่อมาเลยนะครับ ผมเนสเพชรยนต์ยินดีปรึกษาให้บริการ จัดไฟแนนซ์กรุงเทพต่างจังหวัดได้หมดนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ